ตรงนู้นสิ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
ตรงนี้ไหมอ่ะ อ่า ตรงนี้คือ
ตรงนี้คือสถานที่ตั้งโรงแรม
ของ
ในออสเตรีย
เออในอินบรูก อินบรูก
ในอินบรูก
อินบรูกของออสเตรีย ตรงเนี้ยโอ้โหสวยงามมากเลยคุณ
ลักษณะ ลักษณะความเป็นอยู่ลักษณะการปลูกบ้านปลูกเรือนก็ คล้ายๆกับสวิตเซอร์แลนด์
ตอนนี้ สิบห้านาฬิกา สามสิบนาทีได้คุณ
แต่แต่มาก็ค่อนข้างจะยากสักหน่อยแต่สวยมากอากาศดี
เราเดินทางกันตั้ง ใช่ ตอนคืนโอ้โห
ลมเย็นแดดจ้า
เราอยู่ชั้น ข้างหลังนู่นนะมองเห็นหมดเลยคุณเทือกเทือกเขาอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะมานั่งกันตรงนู้นนู่นอ่ะระวังจะเดินหล่นไปคุณลม เดินหล่นลงไป นั่นน่ะ
ตรงนี้นั่นนะเป็นหมู่บ้าน
บรรยากาศดีมากเพียงแต่มายากอ่ะ
แต่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นภูเขาขึ้นไปอีก นั่นเป็นภูเขาสูง
อืม
อ่ะ
โอเค อ่ะถ่ายคุณพี่ลมขึ้นมั่ง
ผมจะเดินผมจะเดินนะ
เขาจะเดิน คนนี้เขาอยู่นิ่งไม่ได้เขาพวก hyper ค่ะ ดิฉันก็ ไม่เปิด <laughs> แต่ แต่เป็นนักเดินทาง เขาเขาเป็นคนอยู่เฉยๆแต่ดิฉันเนี่ยชอบเดินทางมาก เดินทางจนแบบ เงินก็จะหมดกับการเดินทางอะ กินก็ไม่กระไรหรอกคุณเพราะว่า อายุมันเยอะไงคุณดูเทือกเขาดิ แต่ดิฉันก็เรียกไม่ถูกนะ ใช่เทือกเขาอะไรอะอย่าพูดไปเดี๋ยวคุณก็หาว่าดิฉันเชยอะฉันไม่พูดอะ ไม่รู้รถมาเปล่าคุณจากนี้ไปนะเรามาถึงสามโมงครึ่งเนี่ยเราจะไปหาอาหารทานไง ที่จริงเขาก็มีอาหารแต่ว่าเรา เราเลือกไม่เป็นไง เราก็ไปหาเลือกอย่างที่เรารถมานะคุณลม โอ้ตอนนี้ก็เก่าก่อสร้างได้ดีอ่ะ คนขับรถที่นี่เขาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ที่นี่เป็นไอ้นั่นหมดอ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้คุณ อันนี้ที่เป็น เนี่ยก็คือ อะไรนะป้ายรถเมล์นี่ อันนี้ก็มีเลนอสกีหมายความว่าอะไรอุ้ยที่นี่แสดงว่าคุณถึงเป็นบ้านเฉพาะตัวก็ทำเป็น โรงแรมด้วยรีสอร์ทด้วยโอ้โหเมื่อกี้นะคุณเอ้ยเหนื่อยมากเพราะอะไรรู้ป่ะ ลงที่อินบุกสถานีหนึ่งอะแต่ว่าที่เขาบอกของเขาใกล้สถานี ไม่รู้ว่าสองร้อยเมตรหรือว่าสองร้อยกิโลเมตรบอกคุณลมว่าสอง คุณลมเออดีดีมาเพราะว่ามันใกล้เหมือนอย่างที่เวลาเราจองทีไรเราอยากจองใกล้ สถานที่จะไป หาอาหารทานแล้วก็ ขึ้นรถไฟขึ้นรถแทมแล้วก็ ขึ้นรถรางได้ เอารถรางกับแทมอันเดียวกันคุณแต่มือแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้ากลับบ้านไปได้นะ ไม่ใช่กลับบ้าน กลับโรงแรมอะ่ะ แล้ว Wi-Fi ได้ แล้วอินเทอร์เน็ตไม่ ไม่รวนอ่ะ ก็จะส่งไปให้เพื่อนๆดูเมื่อเช้าส่งไปสองรอบแล้ว ปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีเพราะอยู่ในระหว่างเดินทางไง เมื่อเช้าจ่ายค่า ค่ารถ รถไฟ คนละสองคนร้อยเก้าเหรียญ แล้วมาจ่ายค่ารถ รถอะไร รถประจำของที่นี่อ่ะ อีก คนละห้าสิบห้าสิบห้าสิบสามยูโรเรียกผิดแล้วห้าสิบสามยูโร Hotel จะมาหาอาหาร เขาบอกว่าเหมือนเป็นซุปเปอร์ ไม่ใช่ซุปเปอร์สิ market ธรรมดา ที่ไม่ได้ใหญ่โตมากเขาให้เดินมา อันนี้ก็เดินพามาชมไงคุณ คุณอย่าเบื่อนะ อยากให้คุณเห็นนะบรรยากาศของเขาอะซึ่งออสเตรียเนี่ย ดิฉันน่ะไม่ได้คาดหวังนะ แต่ว่า แต่ว่ามาเพราะว่าคุณสามีบอกว่า ไหนๆถ้ามาแล้วก็ มาให้มันทั่วไปเลย เราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาอยากอะแต่ในใจอะคิดไว้แล้วอะถ้าลงเขามาเนี่ยเขาก็ต้อง แล้วเราก็จะพยายามมาให้ครอบคลุมในเขตเชงเก้นให้ได้เยอะๆเลย อันนี้เราอยู่ใน ในสวิตอะถึงเจ็ดวันแล้ว แล้วตอนนี้เราออกมาเยอรมัน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมาเข้าเยอรมันนะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามก็คงจะอยู่เยอรมันยันวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดก็กลับซูริกเพื่อไปขึ้นเครื่อง แล้วก็กลับเมืองไทยวันที่ยี่สิบแปดน่าจะถึงยี่สิบเก้ามั้งไม่แน่ใจ แล้วก็คงต้องเก็บตังค์อีก เพราะว่ายังเหลือ โอ้โหหนุนคุณดูรถข้างล่าง ยังเหลือ เออ ของที่สวิตอะอีกตั้งยี่สิบสิบสี่วันก็เหลืออีกประมาณสิบหกวันเนาะเพราะว่ามันสามสิบวันที่เขาให้สามารถอยู่สวิตได้อะเนาะแล้วก็เชงเก้นก็ไปได้ถึงสามสิบ ไม่ถึงอะสามสิบสองธันวามั้งไม่แน่ใจจะไม่ได้คุณ ในวีซ่านะ เราคงต้องเที่ยวเป็นคุ้มอะเพราะอะไร เพราะว่าเราเสียเงินทำวีซ่า ไปตั้งหลายที่แล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จไง มันก็เป็นหมื่นนะ ตรงตรงเนี้ยแค่วีซ่าอย่างเดียวน่ะสองสามหมื่นเลยนะคุณ กว่าจะสำเร็จได้เนี่ย เอ้ยทำไปแล้วสามทีอ่ะ ไม่สำเร็จเลยอ่ะ ทีละเท่าไหร่เท่าไหร่หมื่นละคุณ แล้วคราวเนี้ยอีกอีกอ่ะสามสี่หมื่นอ่ะ ครึ่งแสนแล้วอ่ะ เพราะงั้นเนี่ย ต้องคุ้มกับการเที่ยว โอ้คุณดูสิ บ้านเขาสวยอ้าวแล้วตรงไหนอะถึงหรือยังอะเฮีย ที่บอกสองสองร้อยเมตรอะหมาผิดหรือเปล่าอะผิดไหมอะแล้วแล้วตรงไหนอะคุณดูข้างบนนู่นอะนี่เรามาเดินเนี่ยนะ ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเดินแบบนี้เลย
นี่ป่ะ
เพราะ
นี่ป่ะ
ไม่รู้ก็เดิน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ก็เดินไปเรื่อยๆ
เขาเรียกอะไรโมอะไรนะอะไรโมนะ
market เฉยๆเปล่าวะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอ
ซูเปอร์มันก็ใหญ่อะมันก็ market อะก็ถามว่า ไอ้ที่ซื้อขายของอะเราจะเรียกว่าไงอะ Market
Where the market?
Wohin?
Market.
Was?
Market
The market.
Einkaufen. Food.
Yeah, yeah, food.
Food. Uh,
<laughs>
come with me. Come with me. I show you.
โอเค ต้องบอก food อะเออ
Where are you from?
Thailand
Thailand.
you know
Oh, nice.
<laughs>
Uh, you know Thailand?
Yeah, no, Thailand. But I've never been there. But I think it's beautiful.
Yeah.
Good food, I think.
What?
A lot of good food in Thailand.
Yeah, yeah, yeah. Uh, so hot.
Hot, spicy.
Spicy.
โตมาเจออีกแล้ววะ
I have to hurry a bit because of my, my train.
Oh, okay.
เออเราก็ยังโชคดีนะส่วนใหญ่อะ
Minutes and we are
จะได้แต่เด็กๆ
there.
พวกเนี้ย ที่คอยช่วยอะเราก็ขึ้นไม่ไหวแล้วคุณ ลงไปจะไปหาอาหาร ไปเจอเด็กหนุ่มคนเนี้ยเขาก็ถามว่า เป็นใคร เป็นคนไทย เขาก็ชอบอาหารสไปซี่ แล้วเขาก็จะไป train ไปรถไฟ by train เหนื่อยจังคุณ โอ้ตรงนี้เป็นรีสอร์ทหมดเลยอะโอเคเหนื่อยแล้วพอกันนะคุณ ว่าจะโชว์อาหารที่นี่ได้หน่อย หมดแรงแค่นี้ก่อนนะ